สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรู้สึกที่เอ่อหลายๆ คนน่าจะเคยเจอนะคะ คือความผิดหวังอะค่ะ ตอนที่แบบสิ่งที่เราคาดหวังไว้ มันไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ เราจะอ้างอิงแนวคิดจากบทความของคุณจุฑารัตน์ใจสอน นาพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลมนารมนะคะ ท่านให้มุมมองที่น่าสนใจไว้ค่ะ
ครับผม
คือแน่นอนว่าทุกคนก็ผิดหวังกันได้ แต่ว่าความรู้สึกเจ็บปวดหรือวิธีที่เราเอ่อรับมือกับมันเนี่ยมันก็จะต่างกันไปนะคะ
อืม ใช่ครับ แต่ละคนมีมาตรวัดไม่เท่ากัน
ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะลองมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนความรู้สึกแย่ๆ หนักๆ ตอนผิดหวังเนี่ยให้กลายเป็นบทเรียน หรืออาจจะเป็นพลังบวกให้เราได้ยังไงบ้าง ตามแนวทางที่คุณจุฑารัตน์แนะนำไว้นะคะ
น่าสนใจครับ
จุดแรกเลยนะคะที่บทความพูดถึงคือเรื่องการยอมรับความจริงค่ะ ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่การยอมรับว่า เออ เรากำลังเสียใจนะ เราผิดหวังหรือเราเจ็บปวดอยู่จริงๆเนี่ยมันสำคัญยังไงเหรอคะ
เออจริง ๆสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าการยอมรับตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่การบอกว่าเราอ่อนแอ
อ๋อค่ะ
ครับ แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์เราเองอะครับ บทความเขาเน้นว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ เกิดได้กับทุกคนจริง ๆ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหน
อืม
การยอมรับนี่เหมือนเป็นการเปิดประตูให้เราเริ่มจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างจริง ๆ จังๆอะครับ แทนที่เราจะกดมันไว้หรือทำเป็นไม่รู้สึก
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยการยอมรับความรู้สึกนะตอนนั้นได้ มันจะช่วยให้เราเอ่อพร้อมรับมือกับความผิดหวังครั้งต่อ ๆ ไปได้ดีขึ้นด้วยซ้ำครับ เหมือนยอมรับความจริงเพื่อจะก้าวต่อนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ยอมรับว่าโอเคฉันพลาดไป แต่ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามมาด้วย อืม แล้วทีนี้พอเรายอมรับความรู้สึกนั้นได้แล้ว บทความแนะนำให้ทำอะไรต่อคะ เห็นว่ามีพูดถึงเรื่องการทบทวนด้วย
ใช่ครับ หลังจากที่เราอาจจะเริ่มสงบลงจากการยอมรับความรู้สึกแล้วเนี่ย ขั้นต่อมาก็คือการทบทวนครับ เพื่อเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
บทความชี้ให้เห็นประโยชน์ของการลองเออแยกแยะสาเหตุดูครับว่าไอ้ความผิดหวังครั้งนี้เนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราพอจะควบคุมได้ หรือว่ามาจากสิ่งที่เฮ้ยมันอยู่เหนือการควบคุมเราจริง ๆ
การแยกแยะสาเหตุ น่าสนใจค่ะ แล้วมันช่วยให้เราจัดการความคิดต่างกันยังไงคะ
ครับ คือถ้าสาเหตุเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราควบคุมได้ เช่นแบบว่า เราเตรียมตัวไม่ดีพอหรือเราตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปเอง
ค่ะ
การทบทวนก็จะช่วยให้เราเห็นว่า เออ ครั้งหน้าเราจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้าง อันนี้ก็คือการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองโดยตรงเลย
อืม
แต่แต่ถ้าสาเหตุมันมาจากปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เลยจริง ๆ เช่น สถานการณ์มันพลิกผัน หรือเป็นการกระทำของคนอื่น
ค่ะ
การทบทวนก็จะช่วยเราเห็นว่าอืมบางทีความคาดหวังของเราตอนนั้นมันอาจจะสูงไปหรือเปล่า หรือมันอยู่นอกเหนือสิ่งที่เราจะทำอะไรได้จริง
อ๋อ
ซึ่งพอเข้าใจตรงนี้มันก็จะนำไปสู่การอ่าพยายามทำความเข้าใจและปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยลดโอกาสที่เราจะผิดหวังซ้ำๆในเรื่องเดิมๆด้วยครับ
ก็พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะตอนที่เรายังแบบวนๆอยู่กับความคิดลบๆ โทษตัวเองอะไรแบบนี้ บทความมีคำแนะนำเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ บทความก็เน้นนะครับว่าการที่เราจมอยู่กับความคิดลบ หรือการโทษตัวเองนานๆเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่
ค่ะจริงค่ะ
ครับ การปล่อยวางเลยสำคัญเพื่อให้ใจเรามันสงบลง แล้วก็กลับมามีสติมากขึ้น แต่ทีนี้ถ้าการปล่อยวางเลยเนี่ยมันอาจจะยากไปสำหรับบางคนในตอนนั้น
ใช่ค่ะ มันฝืน
ครับ บทความก็เลยแนะนำวิธีที่อาจจะทำได้ง่ายกว่า คือการเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองแบบสร้างสรรค์หน่อยนะครับ
ๆ เบี่ยงเบนความสนใจ หมายถึงให้ลองไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำอะไรแบบนั้นหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ลองเปลี่ยนสภาพแวดล้อมดู พาตัวเองออกจากที่เดิมๆที่ทำให้คิดวนๆนะครับ
อ๋อ
หากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ไปเลย เช่นออกกำลังกาย หากิจกรรมอดิเรกใหม่ ๆ อย่างเอ่อเรียนทำอาหารวาดรูป
ค่ะค่ะ
หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ ก็ได้ครับ เพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่ ๆ มันจะช่วยให้เราหลุดจากวงจรความคิดลบๆ นั้นได้ชั่วคราวนะครับ แล้วบางทีอาจจะได้มุมมองอะไรใหม่ ๆ กลับมาด้วย
ฟังดูเป็นการดูแลใจตัวเองที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจในบทความคือเรื่องของการปรับเป้าหมายค่ะ เห็นว่าแนะนำให้ลองตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่เราทำได้จริง อันนี้มันช่วยเรื่องความผิดหวังยังไงคะ
อ๋อครับ อันนี้เป็นการปรับมุมมองที่ฉลาดมากเลยครับ คือบางทีเนี่ยความผิดหวังที่มันรุนแรงมากๆเนี่ย มันเกิดจากการที่เราตั้งเป้าหมายไว้ซะใหญ่ หรือว่าไกลเกินไปในสถานการณ์ตอนนั้น
อืม ค่ะ
บทความก็เลยเสนอว่า เออ ลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่เป้าหมายเล็กๆ ใกล้ๆตัวในชีวิตประจำวันที่เราพอจะทำสำเร็จได้จริง ๆ ดูไหม
อย่างเช่นอะไรได้บ้างคะ พอยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น ตั้งใจง่าย ๆ เลยครับว่า วันนี้จะกินอาหารมีประโยชน์ให้ได้สักมื้อ หรือจะอ่านหนังสือให้ได้วันละห้าหน้าสิบหน้า
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือถ้ามีเป้าหมายใหญ่อยู่แล้ว เช่นแบบอยากวิ่งมาราธอนให้ได้
ค่ะ
ก็อาจจะลองย่อยเป้าหมายลงมาเป็นว่าเออขอวิ่งให้ได้ต่อเนื่องสัก หนึ่ง กิโลเมตรก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆ เพิ่มไปทีละนิด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ๆ หัวใจสำคัญของมันก็คือ การสร้างความสำเร็จเล็กๆ หรือ small wins ให้ตัวเองในแต่ละวันนะครับ
เหมือนเป็นการสะสมความรู้สึกดีๆ จากการทำสิ่งเล็กๆสำเร็จ เพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเอง แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ย มันคือการฝึกให้เราเห็นคุณค่าแล้วก็มีความสุขกับความก้าวหน้าเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราในแต่ละวัน
ค่ะ
เป็นการเรียนรู้แล้วก็ตระหนักว่า เออความสำเร็จที่มันดูยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็เกิดจากการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ พวกเนี้ยสะสมกันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ
อืม
มันช่วยฟื้นฟูความรู้สึกว่าเรายังควบคุมอะไรบางอย่างได้นะ แล้วก็ยังสามารถสร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้อยู่ แม้ว่ามันจะเป็นระดับที่เล็กลงก็ตาม
สรุปแล้วก็คือว่าถึงแม้ความผิดหวังมันจะทำให้เราเจ็บปวด เสียใจเสียน้ำตาไปบ้าง แต่มันก็ไม่ใช่จุดจบเสมอไปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ บทความก็ชี้ให้เห็นนะครับว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตของเราด้วยซ้ำ
ค่ะ
การที่เราผ่านพ้นความผิดหวังแต่ละครั้งไปได้เนี่ย มันช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางใจ หรือที่เขาเรียกว่า resilience อะครับ
อืม resilience
ครับ เหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่า เออ เรากำลังเรียนรู้ เรากำลังเติบโต แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็อาจจะนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจน่าขบคิดต่อนะครับว่า นอกจากที่เราจะเรียนรู้วิธีจัดการหรือรับมือกับความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะลองลองทบทวนแล้วก็ปรับมุมมองของเรา ที่มีต่อคำว่าความคาดหวังและความสมหวังในชีวิตของเราตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ ปรับที่ต้นทาง
ครับ เพื่อที่ว่าความผิดหวังนั้นมันอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจเราน้อยลง หรือบางทีอาจจะเปลี่ยนรูปแบบของผลกระทบนั้นไปเลยก็ได้ ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปลองสำรวจต่อดูนะครับ